ถูกฟ้องบัตรเครดิตต้องเตรียมตัวสู้คดียังไง หลายคนนะครับมีการถูกเจ้าหนี้ฟ้องร้องจำนวนมากในช่วงยุคเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับ เพราะช่วงนี้มีการไปกู้หนี้ยืมสิน มีการติดหนี้ไม่สามารถที่จะมีความสามารถชำระหนี้ได้ ก็ถูกเจ้าหนี้ฟ้องร้องเข้ามาเป็นจำนวนมาก หนึ่งในจำนวนคดีที่เข้ามาจำนวนมากในช่วงนี้ที่มีการโทรเข้ามาปรึกษานั่นคือบัตรเครดิต นะฮะซึ่งบัตรเครดิตหลายรายเมื่อได้รับคำฟ้องก็มีการโทรเข้ามาปรึกษาทนายอานนท์นะครับว่าต้องการสู้คดีจะสู้จุดไหนได้บ้าง ในวันนี้ทนายอานนท์จะมาให้ความรู้พร้อมกันไปซะทีเดียวเลย นะฮะในการที่เมื่อเราได้รับคำฟ้องแล้วเราเฮ้ยต้องดูจุดไหนบ้างต้องสู้แบบไหนยังไงนะฮะเพื่อที่ว่าหลังจากได้รับคำฟ้องเราจะได้ดูเป็น ในเรื่องบัตรเครดิตนะฮะ เบื้องต้นเราต้องมาดูก่อนบัตรเครดิตมีอยู่2ประเภทนะฮะเป็นบัตรประเภทรูดซื้อสินค้าและบัตรประเภทกดเงินสด ซึ่งใน2บัตร2ชนิดนี้เบื้องต้นเราต้องมาดูก่อนว่า1คุณมีการได้รูดสินค้าจริงไหม คุณมีการได้กดเงินไปใช้จริงไหมนั่นคือคุณสามารถพิสูจน์ได้ว่าคุณมีการไปกดเงินจริงหรือไม่หรือมีใครขโมยเงินไปแล้วคุณได้ไปแจ้งบัตรหายหรือยังที่เขาขโมยบัตรไปกดเงินส่วนการรูดซื้อสินค้าคุณก็ต้องไปดูลายเซ็นด้านท้ายว่าคุณมีการรูดมีการซื้อมีการเซ็นจริงหรือไม่ ถ้าเกิดว่าเป็นการรูดซื้อโดยที่คุณไม่รู้เรื่องเป็นการปลอมลายเซ็นมีการขโมยบัตรไปกดเอาเงินสดเหล่านี้ถือว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะสู้ในเรื่องการกู้ยืมหรือการเป็นหนี้ได้ว่าคุณไม่ได้กระทำไม่ได้รับ หนี้ตามที่ข้อสัญญาตกลงไว้ ทีนี้หลังจากเรามาดูเรื่องหนี้แล้วต่อมาเราต้องมาดูเรื่องอายุความหลายคน ให้ความสำคัญเรื่องอายุความของบัตรเครดิตนี่มากและหลายคนยังสับสน ซึ่งในเรื่องบัตรรูดสินค้านะฮะปกติกฎหมายจะถือว่าการรูดสินค้ามีอายุความ2ปีนับตั้งแต่คุณได้มีการรูดซื้อสินค้าและมีการชำระหนี้กรณีมีการชำระหนี้นะครับคุณจะต้องไปถือเอาวันสุดท้ายของการที่คุณมีการจ่ายหนี้นั่นคือจะนับไปอีก2ปีขาดอายุความตามมาตรา 193/34 บริษัทห้างร้านผู้ประกอบการค้าจะเรียกค่าสินค้าซึ่งได้ส่งมอบจะมีอายุความ2ปีนั่นคือคุณรูดไปแล้วคุณไม่มีการจ่ายอายุความนับ2ปีคุณรูดไปคุณมีการจ่ายวันสุดท้ายเมื่อไหร่อายุความเริ่มนับตั้งแต่วันจ่ายครั้งสุดท้าย2ปีส่วนการกดบัตรเงินสดนะฮะไปการกดเงินสดใช้บางคนบอกว่าเฮ้ย2ปีอย่าสับสนนะฮะ ในฎีกาบอกมาชัดเจนแล้วว่าการกดเงินสดถือเป็นสัญญากู้ยืมเงินซึ่งให้คำมั่นสัญญาไว้ล่วงหน้าว่าจะมีการกู้ยืมเงินและชำระหนี้ตามที่กู้ยืมซึ่งเปรียบเสมือนเป็นสัญญากู้ยืมเงินฉะนั้นอายุความต้องถือที่10ปี10ปีนับแต่วันครบกำหนดชำระตามสัญญาตกลงใช้เงินในบัตรเครดิตนะฮะซึ่งในบัตรเครดิตเขาจะระบุว่าเมื่อมีการกดเงินสดแล้วจะต้องมีการชำระหนี้คืนภายใน1เดือน ฉะนั้น10ปีนับตั้งแต่วันครบกำหนดนะฮะ กรณีมีการชำระหนี้ผมบอกแล้วอายุความ สมมุติว่าจะครบ 2 ปีหรือ 10 ปีก็แล้วแต่ คุณมีการมาจ่ายหนี้ปึ่งเข้าไป อายุความจะ reset ทันที เริ่มนับหนึ่งใหม่ไปอีก 2 ปี เริ่มนับหนึ่งใหม่ไปอีก 10 ปี เขาเรียกว่าอายุความสะดุดหยุดลงนะครับ ค้างมาจะครบ 2 ปีไปจ่ายแม้แต่บาทเดียวปั๊บ ดอกเบี้ย จำนวนหนี้อายุความหวบลงไปทันทีเลย เริ่มนับหนึ่งใหม่อีก 2 ปีนะเขาเรียกว่าอายุความสะดุดหยุดลง ตรงนี้เราก็ต้องมาดูกันให้ดีนะฮะว่าเมื่อได้รับคำฟ้องแล้วเรามีการได้รับเงินจริงไหม จะสู้เรื่องอายุความได้หรือไม่ ซึ่งการต่อสู้บัตรเครดิตผมบอกแล้วว่าการต่อสู้เรื่องอายุความนะฮะอายุความการชำระหนี้ เป็นกฎหมายซึ่งไม่ได้เป็นกฎหมายเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อย การที่คุณไม่ยื่นคำให้การต่อสู้ศาลไม่มีอำนาจที่จะยกขึ้นมาพิจารณาเองได้ ฉะนั้นถ้าคุณเช็คแล้วรูดซื้อสินค้า 2 ปี กดเงินสด 10 ปี อายุความขาด คุณจะต้องมีการมานั่งเขียนคำฟ้องแล้วยื่นเข้าไปนะฮะถือว่ายกอายุความขึ้นต่อสู้โจทก์ ถ้าคุณไม่ยื่นคำให้การศาลยกขึ้นเองไม่ได้ครับศาลต้องพิพากษาให้เต็มเปรี้ยแม้จะขาดอายุความแล้ว ตรงนี้คุณต้องยื่นคำให้การให้ทนายเขียนให้ การยื่นไม่จำเป็นต้องสืบพยานยื่นแล้วให้ศาลสืบพยานไป โจทก์สืบไปฝ่ายเดียวศาลตัดสินก็ยกอายุความขึ้นมาวินิจฉัยได้นะฮะ นอกจากนี้ อายุความถ้าขาดไปแล้ว สมมุติว่ารูดซื้อสินค้า 2 ปีนะฮะอายุความขาด 2 ปี ต่อมามีการมาจ่ายหนี้หลังจากอายุความขาดไปแล้ว กฎหมายถือว่าไม่ทำให้อายุความรื้อฟื้นกลับขึ้นมาอีกได้ นะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าครบ 2 ปีแล้ว คุณมีการมาจ่าย มันไม่ทำให้ 2 ปีเด้งกลับมา แต่ถ้าใกล้จะครบ 2 ปี คุณมีการไปจ่ายบาทหนึ่งปั๊บอายุความ 2 ปีขยับกลับคืนมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ทันที ฉะนั้นเมื่อได้รับคำฟ้องเช็คให้ดีเรื่องการใช้เงิน การรูดสินค้าใช่ลายเซ็นคุณไหม ใช่คุณกดไหม ถ้าไม่ใช่คุณปฏิเสธสู้ในเรื่องมูลหนี้ และนอกจากนั้นต้องมาเช็คเรื่องอายุความการขาดนะฮะการรูดซื้อสินค้าและการกดเงินสด ตรงนี้พบทนายยื่นคำให้การสู้ เราก็สามารถชนะคดีได้โดยที่ไม่ต้องสืบพยาน แต่ขอให้ยื่นคำให้การนะครับ